นะครับพี่น้อง ตัวหนึ่งพี่น้อง เขาเพิ่นหว่านแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก็หาจับเอาจังซี่แหละครับ ได้จัก 10 20 ตัวก็เอาพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ครับ ไปนำท่งนาจังซี่แหละครับ ไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับ
ลงใหญ่ให้หนูหัวสักนะลูก ลงทางพุ่น
เอาครับ โอ้ มื้อนี้นะ โอปอเพิ่นทุ่มเท ทุ่มเท เอาตัวนั้นก็ได้
แม่บอกว่ากำ 10 นิ้ว
จับกำเอาเลยล่ะ จับกำเอาเลย
กำบัดฝ่ามือเฮาเลยนะลูก
นี่ครับพี่น้อง <laughs> อย่าเหยียบเขาเพิ่นไปเลิกเด้อ ใส่ล่ะ
นั่นล่ะ กำปุ๊บปุ๊บ
กำเลย เอามา มา มาเร็ว
ต้องค่อยๆ จับ ว่าจะลงหนัง
หาอยู่หากินแล้วครับพี่น้อง กะบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ โอ้ เหยียบแล้วล่ะ <laughs> นั่นน่ะ จับบึบโลด เออ เก่งๆ เอา
น่ะ
หาอยู่หากินพี่น้อง
ขุดเอาก็ยากเนาะจ้าพี่น้อง
ขุดเอาก็ยากแล้วครับ ซุมื้อนี้
ยาก
นะครับ ตัวหนึ่งครับผม
เดี๋ยวจะไม่ก้าวไปลูก ก้าวไปหน่อยนึง
ก้าวไปน้อยเดียว ก้าวไปน้อยเดียว นี่ครับพี่น้อง โอ้ เวลาอย่าลงไปเลิกหลายละ ย่างริมๆ ใสๆ โอ้ เอา ตัวใหญ่อยู่ สาวเขียวจับ ย่างดีๆ นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่ใกล้ๆ นี่
ก็เอาแม่นบ่จ้า
สาวเขียวจับเลย
จับลง
โอเค โอ้ มัน พอได้พี่น้อง
นี่จ้า นี่จ้า ตัวนี้ ออกมาทางพี่
นี่ครับ โอ้ เอา โอ้ คัก คัก
ตัวนึง
ครับ มาหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ครับ ก็ 20 บาทก็ได้ประมาณ 10 กว่าโตนะครับพี่น้อง ที่เพิ่นขายกันนะครับ แต่ผมก็เก็บไปได้เท่าที่ได้นะครับ บ่ได้เอาหลายหรอกครับ เอาไปกินซื่อๆ พี่น้อง สาวเขียวฮ้อนหรือหนาวบ่นี่ ว่าฮ้อนเด้ เบิ่งท่าทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นะ
นี่ครับพี่น้อง ใส่โอปอได้บ่ โอ้ ตัวใหญ่บ่
โอปอมันบ่พอ
ใส่ เอา โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ ตัวบักใหญ่เลยนะครับ เอา โอปอเก่งๆ ครับมื้อนี้
นี่สิจับ ค่อยๆ จับนะ นี่จ้า นี่จ้า ตัวนั้น
โอ้ ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้พี่น้อง ครับ กลางคืนก็ต้องเปิดแฟลชถ่ายพี่น้อง ก็เวลาก็ประมาณจักทุ่มเนาะตอนนี้ ประมาณทุ่มละครับพี่น้อง ประมาณ 1 ทุ่ม แต่ว่าบ้านนอกเฮาก็จะเหมือนกับจะดึกนะครับ มืดเร็ว นอนเร็วนะครับพี่น้อง
ตัวน้อยเก่ง
เก่งอยู่ เก่งอยู่ มื้อนี้เพิ่นมันครับ ใครกว่าหาเห็ดแม่นบ่ล่ะ
จ้า
หาเห็ดนี่กว่าจะเจอแต่ละดอกแม่นบ่
จ้า โอ้ย
เอานี่ครับพี่น้องผมก็ได้ตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อได้น้ำหมูอยู่ ใครกว่าเก็บเห็ดเพิ่นว่า
มันแห้งเพิ่นมันแห้ง
ครับมันแห้งครับผม
เกือบบ่ให้เพิ่นมานำ
เกือบบ่ได้มาครับผม
โอ้ตัวนี้ไงครับจ้า
ใส่อู้เอา ครับ อันนี้ละทั้งหนานี่เห็นบ่นี่ ตรงพ่อซ่องนี่ โอเคเอาเลยจับ นี่อีกตัวนึงนี่
ป้า
หยิบเลย
สาม
กลมลงกลมลง
โอ้หลายครับเพิ่นมัน อันนั้นอีกสองตัวตัวน่ะอีกตัวหนึ่ง คักคักมือนี่ โอ้ปอน้อยเอาย่างดีๆ เขาใส่แรงงานเด็กบ่เนี่ย
บ่ล่ะ
โอ้ยน้อย
พี่น้องตัวหนึ่งครับ ครับมื้อนี้ครับมุมกล้องอาจจะใกล้น้อยนึงพี่น้อง ครับผม เพราะว่าต้องเปิดแฟลชพี่น้อง ครับพี่น้อง มุมกล้องก็ไกลๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ ครับผม ได้หลายแล้วครับเครื่องคุ เกือบเครื่องแล้วครับ บ่นั่น
เนี่ยลงมา
ลงไปเอาลงไปเอา
คือเล่มที่คนบ่เคยวาง
ครับมื้อนี้โอปอเป็น นางเอกของคลิปนี้เลยครับผม ครับ เก่งอยู่เพิ่นมักหาครับ แบบนี้เพิ่นมันอยู่ครับมันมาเอามาหาอยู่แบบนี้ครับ
ตัวน้อยโอ้ย
ครับ
จ้ะ
โอ้สองตัวคู่เลยตัวนี้
ลงมากันเร็วๆ เนี่ย ไหนมาโชว์กล่องเลย ภาพกล่องขนาดนี้
เออปูนี่
ครับก็เดี๋ยวหาอีกพักหนึงพี่น้องก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานพี่น้องได้หลายบ่ สาวเขียวมาเบิ่งดูได้หลายบ่ นี่ครับพี่น้อง ก็ประมาณครึ่งเกือบครึ่งคู่แล้วนะครับพี่น้อง ก็หลายตัวอยู่ครับ40-50ตัวนี่แหละ อันนี้ครับตัวนี้ใหญ่ของแท้เลยครับเนี่ย อันนี้ละนี่ละ
เห็นแต่
ตัวใหญ่เลยครับ
โอ้ ไงครับจ้า
อันนี้ครับอีกตัวหนึ่งครับ ย่างไปเรื่อยๆครับ หอยเชอรี่ก็หลายพี่น้อง หอยเชอรี่กับเต็มเลยครับ เพียบเลยครับ ได้หลายบ่ครับ โอ้มาทานครับได้หลายแล้วครับผม
เอามาหันเพิ่นก็อยู่หันอยู่แสดงว่ามันเก็บเร็วค่ะ
เอา เพิ่นกันเร็วเนาะเพิ่นก็มาเก็บคือกันเนาะ
บ่ได้ถ่ายคลิปเด้ <laughs> ย่างออกย่างออก
ครับ ครับผม
เนี่ยเพราะว่าเพิ่นลงมากับรุ่นเฮาเด้แหมเฮาเห็นเพิ่นอยู่ทางหันมาหัน
ครับ
มันเข้าเห็นบ่มันเข้าในหูอยู่
ครับ
มันออกมาอยู่บ่
ก็มากันหลายคนพี่น้องมากันหลายคน
ได้หลายภาษา
ครับกับโอปอมันครับว่าจะกลับแล้วครับเพิ่นมันครับผมก็เลยหาตัวไปหากลับไปครับ
นั่นตัวนั้นหรอก นั่นแหละ
กำลังมันพี่น้อง ครับก็เก็บมาประมาณ30 นาทีพี่น้อง จะได้หลายเติบแล้วครับพี่น้องครับ ไปจะได้ลามมันบ่เนี่ย
มันจ้ะ
โอ้มันจ้าเพิ่นว่า
มาอีกเด้อยังมาส่ง
คือเป็นตัวใหญ่ซะนะ
มาอีกมื้อเช้าครับเพิ่นว่า
ซ่องไป
จับเลยตัวบักใหญ่เลย
หลังๆนะ ตามไปกันนี่
อันนี้ครับพี่น้องตัวหนึ่งครับ
ป้าดูกันดูตรงนี้กลางไรอะพ่อ
ตัวใหญ่อยู่ครับ
เออนั่นล่ะไปเลยไปล่องน้ำไปเลยลูก
แม่แม่แม่
นี่ครับอีกตัวหนึ่ง
แม่นี่หนูเร็ว นั่นน่ะ
ครับพี่น้อง
นี่ ผู้ใดจ่อย
ครับผมก็ได้หลายพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเบิ่งผลงานพี่น้อง นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วครับพี่น้องโอ้โหเนี่ยครับหลายครับหลายหลายหลาย
นี่
เทียบเลยครับ
มีลงหูพร้อมจ้ะ
ครับกำลังมันครับแต่ว่าก็ เดี๋ยวมาใหม่พี่น้อง
หลายอยู่จ้ะแต่ก็ย่านมันดึกเนาะ
ครับย่านเด้อครับผม เดี๋ยวจะมาใหม่ครับมืออื่นนะครับพี่น้องถ้ามีโอกาสครับผม ยังมันอยู่บ่นี่
มันจ้ะ
โอ้
แต่มันลึกแล้วอ่ะ
พอยอมกลับนะครับพี่น้อง
เนี่ย เนาะนี่ ว่าพี่สองตัวเห็นตาหลังลูกนี่สองตัวบำบำเนี่ย
ครับก็เก็บไปเรื่อยๆครับกว่าจะฮอดรถก็ได้เพิ่มครับผม
เออนั่นแหละ ว่าหนึ่งตัวนี่ตัวนึง
โอ้นี่ครับพี่น้องตัวบางใหญ่เลยครับนี่
เบิ่งน้ำหนามนี่มันไหลน้ำหนามนี่เห็นบ่เนี่ยเขาไหลดอกมันเนี่ย
ข้างหน้าเขียวข้างหน้านะ เห็นบ่ ครับพี่น้องเก็บปูครับเก็บปูมานี่
มันก็เข้า
หมานอยู่พี่น้องได้ คิดว่าเป็นร้อยโตนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับพี่น้องครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับอยู่ดีมีแห้ง กันทุกคนครับผมบ่าวโชคสาวเขียวโอปอ ขอลาไปก่อนครับไว้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
สัวัสดี
บ
ค่ะ
จ้า
ครับผม
หนึ่งสวัสดีจ้าหนึ่งสวัสดีค่ะ